ละลายพริกแกงกับกะทิก่อนนะคะ ผัดให้หอม สวัสดีค่ะ วันนี้จะแกงมังสวิรัตินะคะ พี่เก๋จะแกงฟัก ใส่เต้าหู้ ใส่ลูกชิ้น ลูกชิ้นเจ ผัดพริกให้หอมนะคะ เพราะทานมังนี่ใส่ทานหอมกระเทียมได้ เนี่ยผัดให้หอมๆก่อนนะคะ นี่ค่ะ แกงฟักใส่มะเขือด้วย ใส่เต้าหู้นะคะ เต้าหู้เราต้องทอดก่อน แล้วก็ใส่ลูกชิ้นนะคะ เนี่ย ลูกชิ้นเจ พริกแกงหอมแล้วก็ใส่ ฟักได้เลยนะคะ แกงมังนี่ง่ายมาก ใส่ทุกอย่างลงไปเลยค่ะ ฟัก มะเขือ แล้วก็มีลูกชิ้น แล้วก็ปรุงรสชาติได้เลยนะคะ เต้าหู้ใส่ทีหลังนะคะ นี่ค่ะ ต้มให้เดือดให้ฟักสุกนะคะ เนี่ยมีลูกชิ้นแล้วก็ปรุงรสชาติให้อร่อยเลยนะคะ เดี๋ยวจะใส่เต้าหู้นะคะ พอเสร็จแล้วก็โรยโหระพา ใส่เต้าหู้ลงไปนะคะ เนี่ย อร่อยแล้วก็ราดหัวกะทิ แล้วก็ใส่ใบโหระพา ใบใหญ่มาก ไปฉีกให้เลยค่ะ โหระพา นี่ค่ะ เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ตักใส่จานได้เลย น่าทานไหมคะ?